สวัสดีค่ะมาพบกับปุ้ย ยู เค Support Channal นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็เอ่อมาทำคลิปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอดีอ่าอ่ามีน้องๆ เอฟ ซี นะคะ แนะนำเข้ามานะคะว่าอ่าเนี่ยพี่ปุ้ยแยกกระถางเลยอะไรอย่างนี้นะคะเอ่อเป็นกระบองทองนะคะที่ปุ้ยได้มานะคะ แต่อันนี้ปุ้ยเอามาแยกแล้วนะคะ ซึ่งปุ้ยแยกเอ่อปุ้ยก็ <laughs> เล็บยังไม่ได้ล้างนะคะขออภัย อ่า ตัวตัวนี้นะคะน้องบอกเออ เอาไปพี่แยกกระบองทองเลยค่ะมันเป็นพุ่มนะก็ดี อ่านี่ไอเดียมานะคะ เอฟ ซี มาก็เอาไอเดียนี้ขึ้นมาทำเลยนะคะปุ้ยก็แยกกระถางแล้วนะคะอันนี้ต้นต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่นะ อ่าก็ขอบคุณนะคะที่แนะนำเข้ามานะคะแล้วตัวอย่างนะคะปุ้ยก็เอาออกมา อ่าให้ดูนะคะสามกระถางนะคะมีอีกสามกระถางก็คือปุ้ยแยกได้ทั้งหมด หกกระถางนะคะแล้วก็กระถางใหญ่เป็นกระถางที่เจ็ดนะเยอะ นะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะที่ทักเข้ามาแนะนำนะคะแล้วก็บอกชื่อด้วยแต่ปุ้ยก็ก็จำชื่อไม่ได้นะปุ้ยก็เรียกกระบองทองก็แล้วกันนะคะ ซึ่งมันก็สวยนะคะอันนี้แยกออกมาแล้วนะคะซึ่ง อันนี้อันเล็กนะคะแยกออกมามันก็จะ รูปร่างนะคะก็ก็น่ารักค่ะตอนนี้ก็ ปุ้ยก็กระจายนะคะ ซึ่งปุ้ยก็กะว่าจะกระจายเอาไว้ทำขายนะคะแล้วก็ ถ้าปุ้ยเจออีกปุ้ยก็จะเอามาขยายนะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็รวบรวมลาย ไว้หลายๆต้นแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะอันนี้เดี๋ยวปุ้ยให้เห็นกระถางใหญ่ก่อนนะคะ ซึ่งกระถางใหญ่ก็ได้แค่นี้นะคะ <laughs> แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยว ถ้าปุ้ยได้มาเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวปุ้ยจะเอามา อัปเดตแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยก็ แค่มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าปุ้ยก็ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะคะวันอาทิตย์ปุ้ยก็จะพาลูกสาวไป เที่ยวนิดหน่อยนะคะแล้วก็เพราะว่านานๆเขาจะหยุดโรงเรียนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีสอบอะไรเยอะนะคะก็คือพาลูกสาวไปผ่อนคลายนะคะค่ะยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมปุ้ยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของปุ้ยด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ย ยู เค Supon Channal ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย